คลิปนี้เป็นการทำนายรูปแบบโหราศาสตร์ประยุกต์ครูจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางชีวิต ให้ระมัดระวังเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเรานั่นเอง นอกจากนี้นะคะครูจะมีการไลฟ์สดทำนายไพ่ฟรีที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครูทั้ง2ช่องทางด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกค่ะ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ครูขออนุญาตปรับไมค์นิดนึงกลัวเสียงมันจะไม่ค่อยดังนะคะ เปลี่ยนไมค์ใหม่นะคะอ่ะมาโอเค สับไพ่กันเลยนะจ๊ะ สับไพ่เรียบร้อยนะคะ เราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ มา เดี๋ยวดูกันเลย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนปีวอกนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะ อันดับแรกเลยไปที่ตำแหน่งตนุกันเหมือนเดิมเลย ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคนปีวอกค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ เราแบกรับหลายๆอย่างเหลือเกินนะคะ หมายถึงว่าคุณจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเป็นห่วงคนนั้นคนนี้นะคะ มีความรู้สึกกับแบบเอ๊ะ ฉันจะทำยังไงให้คนอื่นพึงพอใจ หรือว่าคนอื่นจะเป็นแบบไหนยังไง คือรู้สึกเป็นห่วงไปหมดนะคะ ที่ผ่านมาแต่ว่าในเดือนนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยเลือกที่จะมองข้ามนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการที่จะเลือกมองข้ามไม่ได้หมายความว่าเราใจร้ายนะ แต่มันหมายความว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น คือบางครั้งการที่เราไปโอบอุ้มคนอื่น หรือว่าเราไปรับความทุกข์ของคนอื่นมาบ่อยๆแบบเนี้ย มันก็จะเกิดในเรื่องของพลังลบ หรือบางทีเราทำไปแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นค่า มันเลยกลายเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ย ความรู้สึกของคุณเองอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันควบคุมไม่ได้ฉันก็พยายามที่จะปล่อยวางไม่คิดอะไรมากถึงแม้ในใจมันยังจะมีแบบ อารมณ์การเจ็บจี๊ดๆอยู่นะแต่มันก็ขึ้นมาว่าไม่เป็นไรนะคะอะไรที่มันทุกข์อะไรที่แบบมันทำให้เรารู้สึกแบบแย่เราก็จะไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้วกันนะคะที่ผ่านมาคุณจะคาดหวังเยอะคุณจะคิดเยอะคุณจะวิตกกังวลเยอะแต่ว่าในเดือนนี้มันกลับกลายเป็นว่าตัวคุณเองอะค่ะมองในเรื่องของโลกของความเป็นจริงมากขึ้นคุณรู้ว่าอะไรที่ควรจะปล่อยอะไรที่ควรที่จะเห็นคุณค่านะคะซึ่งในเรื่องของสภาวะความรู้สึกอารมณ์แบบนี้มันก็จะไปส่งผลนะคะทำให้ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยในเดือนนี้ค่ะถึงแม้จะมีในเรื่องของภาระ ความรับผิดชอบนะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นหลักๆไม่ว่าจะเป็นทำงานบริษัทเจ้าของกิจการมันขึ้นมาว่าตัวคุณเองพยายามที่จะโอบอุ้มทุกอย่างนะคะถึงแม้ว่าจะมีงานเยอะงานจุกจิกเข้ามาแต่คุณก็ยิ้มรับสู้เพราะคุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วในเรื่องของการทำงานเป้าหมายของคุณคือต้องการที่จะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นต้องการที่จะให้ครอบครัวดีขึ้นต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันมั่นคงมากขึ้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องของงานเนี่ยนะคะคุณไม่ได้เกี่ยงในเรื่องของงานหนักแต่คุณขอให้รู้แล้วกันว่าขอให้งานมันสำเร็จไปด้วยดีนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะก็ขึ้นมาว่าดีนะคะเพื่อนร่วมงานก็คือพร้อมที่จะโอบอุ้มสนับสนุนคนเช่นเดียวกันนะคะส่วนต่อมาค่ะในเรื่องของการเงิน คราวนี้แหละเริ่มขึ้นภาระละนิดๆนะคะในเรื่องของการเงินค่ะขึ้นมานะคะในเดือนนี้คุณมีในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายได้นะคะสบายๆยังพออยู่ได้ไม่ต้องวิตกกังวลแต่ว่านะคะต้องระวังค่ะเงินจะหมดไปกับอะไรเงินจะไปหมดกับคนที่เราดูแลคนที่เราเป็นห่วงโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะคะก็ต้องระมัดระวังอาจจะเสียเงินกับลูกเยอะเพราะอะไรคะเพราะว่าเราเหมือนกับให้เขาแล้วเรารู้สึกมีความสุขฉะนั้นในเรื่องของการให้เงินในเดือนนี้ ไม่ว่าจะให้ใครหยิบยืมอะไรก็แล้วแต่คุณฉลาดแล้วก็คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าจะให้แค่ไหนยังไงแต่เพียงแต่ว่าคนไหนที่คุณมีความรู้สึกว่าเคยดีกับคุณหรือว่ามีคุณค่าต่อจิตใจของคุณคุณรู้สึกโอเคแบบนี้คุณก็พร้อมที่จะช่วยเขานะคะคือถึงแม้จะจ่ายเงินไปแต่คุณก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความอิ่มเอมเป็นการสร้างความสุขไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะการเงินก็ภาพรวมดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งสหัชชะพูดถึงนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อน จริงๆแล้วอะถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะหางานอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่ารองานอยู่ยื่นใบสมัครไปนานละไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่จะได้งานนะคะแต่ว่าคราวนี้แหละงานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทำงานที่เป็นลักษณะของ2สายคือหรือว่า2บริษัทนะคะเพราะขึ้นมาว่าเกิดจากในเรื่องของการที่คุณจะเลือกเดินว่าจะเลือกเดินทางไหนนะคะมันมีความลังเลนิดๆแต่ถามว่าไปแล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมไปแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะสิ่งที่มันดีขึ้นเด่นชัดก็คือในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเงินเดือนนะคะบางทีอาจจะได้ในเรื่องของการทำงานที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยถนัด การทำงานเอ๊ะอันนี้เราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่กลับกลายเป็นว่าคุณจะทำได้ไหมคุณทำได้แล้วทำได้ดีขอให้เชื่อมั่นตัวเองขอให้เหมือนกับมั่นใจว่าตัวเองทำได้นะคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะก็ต้องคิดแบบนี้พลังของคุณมันมาแล้วแหละในเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางการเดินทางใกล้ๆไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าการเดินทางเนี่ยในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสหัชชะหรือว่าตำแหน่งสุภะหมายถึงการเดินทางใกล้หรือเดินทางไกลมันจะเป็นการเดินทางโดยที่คุณไม่ได้วางแผนอย่างเช่นเดินทางใกล้ๆคุณไม่คิดว่าจะไปที่นี่สักพักหนึ่งคุณก็ต้องมีโอกาสที่จะได้ไปรวมถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลๆแบบนี้ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะส่วนคนที่นะคะคาดหวังไปในเรื่องของการที่จะไปทำงานต่างประเทศเลยอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนเพราะไปขึ้นมายัง 50-50 นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเดินทางนะคะขึ้นเหนือลงใต้แบบนี้นะคะหรือว่าคุณมีความคิดที่จะเดินทางไปไหนอย่างเช่นแบบเอ๊ะเพื่อนชวนไปไหว้พระดีกว่าเอาไปเลยแบบนี้จะเป็นการที่เดินทางโดยที่คุณไม่ได้เซตไม่ได้เตรียมไว้นะคะส่วนต่อมาค่ะจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งพันธุละ พูดถึงญาติพี่น้องกับครอบครัวกันบ้างดีกว่าทำไมคุณรู้สึกโดดเดี่ยวจังเลยอ่ะเหมือนไม่มีใครอยู่เคียงข้างเลยนะความสัมพันธ์เนี่ยก็คือบ่งบอกว่ามันจะออกเทาๆนิดนึงไอ้คำว่าเทาๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรคะหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคุณเนี่ยมักจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะกับครอบครัวเท่าไหร่แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าครอบครัวของคุณนะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจคุณนะคะเท่าไหร่นักจริงๆแล้วไหนดูซิว่าคุณคิดผิดคิดถูกนะคะเขาก็สนใจใส่ใจคุณนะแต่ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะให้เห็นแต่ในมุมที่มีความสุขมุมดีๆมันเลยทำให้ในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าการที่แบบจะเห็นอกเห็นใจการมองในอีกมุมนึงนะคะมันไม่ได้มีตรงนั้นเพราะว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่อยากจะบอกอะไรให้ใครรู้อะคุณจะเป็นคนที่แบบมีความลับเยอะเรื่องไหนเปิดก็คือเปิดหมดแต่เรื่องไหนที่แบบคุณไม่อยากพูดคุณก็จะมองข้ามไปเลยนะคะกับคนในครอบครัวนะคะแต่ว่าพอพูดถึงในเรื่องของเพื่อนอะ มีไหมเพื่อนมีเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณก็ไม่ค่อยเข้าหาใครอะนะคะจะไปหาคนนั้นคนนี้มีหมดละค่ะแต่เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าจะเข้าไปหาหรือจะไปพูดคุยกับใครเนี่ยขอให้มันเป็นเฉพาะแบบเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆหรือว่าคุยก็คือคุยแค่แบบผิวเผินคุยทั่วไปแต่ไม่ได้ถึงกับโอ้โหคุยแล้วแบบออกรสออกชาติต้องมาเจอต้องมาแบบคุยกันตลอดก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะส่วนที่อยู่อาศัยค่ะนะคะที่อยู่อาศัยมืดมนมากเลยนะคะถ้าเกิดใครทำงานอยู่บ้านนะคะหรือว่าต้องอยู่ที่บ้านเป็นหลักในช่วงนี้นะคะกลายเป็นว่ามันจะห่อเหี่ยวนิดนึงเพราะอะไรคะเพราะว่าตัวคุณเองอะที่อยู่อาศัยคุณจะอยู่แต่ที่มืดๆปิดม่านนะคะปิดไฟนะคะไม่ค่อยได้แบบให้เห็นแสงสว่างเท่าไหร่มันยิ่งทำให้คุณเหี่ยวเฉาอะนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะบำบัดได้ไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดคนไหนที่มีแมวมีหมาอยู่แบบเนี้ยอันนี้อาจจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดบางคนที่ไม่มีนะคะเอาเป็นการแก้เคล็ดละกันอาจจะหาในเรื่องของรูปปั้นเล็กๆนะคะที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์อย่างเงี้ยเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นทำให้เรารู้สึกว่านอนแล้วแบบมันรู้สึกชื่นใจหรือว่าห้องมันมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้พอดูในเรื่องของภาวะอารมณ์ละ ในเรื่องที่อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะคะตำแหน่งมรณะขึ้นมาเป็นใบนี้นะสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรจะมีปัญหาในเรื่องของการเหนื่อยง่ายมีอาการแน่นหน้าอกคือทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่บริเวณหน้าอกแถวทรวงอกหมดเลยนะคะสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากการที่ว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่มีภาวะที่มีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจอยู่แล้วอันนี้อาจจะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์นะคะหรือว่ามีในเรื่องของสัญญาณบางอย่างนะคะที่ส่งผลมาก็ควรที่จะไป check up แล้วก็ตรวจสุขภาพซะนะจ๊ะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะให้ระวังเสียเงินค่ะนะคะเสียเงินไปกับอะไรนะคะแน่นอนค่ะตำแหน่งวินาศตกไปเกี่ยวกับในเรื่องของรถค่ะถ้าเกิดคนไหนที่ ขับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้มีโอกาสที่จะเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นขยายนะจ๊ะ และต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะคะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารกันบ้างดีกว่าบริวารดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะโดยเฉพาะคนที่มีลูกมีหลานอันนี้คือสบายๆเลยนะคะเฮไหนเฮกันสามารถคุยกันได้ตลอดแล้วก็คุณก็มีความรู้สึก happy กับการที่จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของไอเดียสิ่งใหม่ๆ ถ้าเกิดคุณคิดอยากจะเริ่มต้นในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคุณสามารถทำได้แต่ว่าการทำครั้งนี้จะต้องมีหุ้นส่วนจากหน้าไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจะต้องมีหุ้นส่วน3คนคนที่คุณเหมาะสมในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจด้วยก็คือเพื่อนของคุณนั่นเองนะคะลองคิดละกันบางทีเราอาจจะมีโปรเจกต์อะไรแล้วก็เพื่อนก็สนใจในแนวทางเดียวกันลองทำด้วยกันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงในเรื่องของการเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดนะคะพูดถึงอาชีพเสริมถ้าเกิดอาชีพเสริมคุณจะลงทุนเพิ่มเติมต้องระวังค่ะนะคะโดยเฉพาะคนที่ขายของออนไลน์แบบนี้แล้วก็คือเป็นเหมือนกับต้องสต็อกของแบบนี้อาจจะมีในเรื่องของการเสียเงินหรือบางทีบางคนแบบสั่งของมาเยอะอะแล้วคิดว่าโอ๊ยขายดีแน่นอนอันนี้มันอาจจะขายได้แต่ว่าเรื่อยๆนะคะก็ให้เน้นไปในเรื่องของการที่ทำอะไรใหม่ๆร่วมกับเพื่อนดีกว่าโดยการมีหุ้นส่วนจะกระตุ้นในเรื่องของการเงินได้ดีกว่าค่ะ ส่วนต่อมาตำแหน่งอริคนที่คุณจะทะเลาะขัดแย้งด้วยให้ระวังนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคุณจะมีการทะเลาะมีการขัดแย้งกับเขานะคะแต่ว่าทะเลาะกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีนะคะมันจะเป็นในเรื่องของภาวะอารมณ์มีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ผ่านไปได้นะคะทีนี้มาดูถึงในเรื่องของตำแหน่ง ที่มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดจะทำให้คุณรู้สึกทุกข์แล้วแหละนั่นก็คือตำแหน่งปัตตนิค่ะพูดถึงในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะจะหมายถึงอะไรคะคุณมีความรู้สึกอึดอัดค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยบางอย่างเขาก็จะเยอะเกินไปนะคะในระหว่างเดียวกันคุณอาจจะเยอะกับเขาด้วยนะคะแล้วก็คุณเองเนี่ยบางทีคุณรู้สึกไม่ดีหรือคุณไม่พอใจตรงไหนคุณจะไม่ค่อยพูดคุณจะเก็บนะคะแล้วก็กลับกลายเป็นว่าพอเขาใช้ให้คุณทำคุณเก็บไปเรื่อยๆก็กลายเป็นว่า คุณจะรู้สึกเครียดแต่ว่าพอเครียดปุ๊บคุณมีการสื่อสารมีการพูดไหมคุณไม่พูดคุณเลือกที่จะเลี่ยงปัญหาโดยการที่ไม่พูดดีกว่ามันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะตามนี้เลย ส่วนคนโสดจ้ะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดค่ะ โอ้โห ครูเสียงสูงขึ้นมาเลยนะ หมายถึงอะไรจ๊ะนะคะ หมายถึงในเรื่องของเกณฑ์การที่จะพบรัก แต่ว่าจะเป็นการพบรักกับคนที่อยู่ไกลค่ะ เป็นรักระยะไกล หรือเป็นในเรื่องของการที่จะพบรักกับ คนที่อยู่ทางไกลต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบเล่นสายฝอนะ ต้องการที่จะเหมือนโอ๊ยตายแล้วนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ไหม มีโอกาสมีเกณฑ์แน่นอนค่ะนะคะ ส่วนคุณผู้ชายฟังคลิปนี้แล้วอย่าน้อยใจค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเหมือนกัน แต่คนนั้นจะอยู่ไกลคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในประเทศเนี่ย จะเป็นคนที่คุณรู้จักมานาน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักใหม่และอยู่ไกลกันเนี่ยนะคะ เป็นรักระยะไกลมีโอกาสแนวโน้มที่เขาจะอายุมากกว่าคุณค่ะ ประสบความสำเร็จนะจ๊ะขึ้นมาดีนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งมรณะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะตำแหน่งมรณะแล้วก็ตำแหน่งในเรื่องของเสื่อมเสียก็คืออุบัติเหตุให้ระวังเกี่ยวกับรถนะคะ เสียเงินไปกับรถนะคะ แล้วก็สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับหน้าอก และสุภะค่ะ สุภะพูดถึงนะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างดีกว่า จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมาคุณจะควรที่จะต้องบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลักษณะคู่ หรือว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดต้องการบวช ในเรื่องของการที่สวดบทอะให้เป็นการสวดบทคู่นะคะ อาจจะเป็นสายพญานาคนะคะ อาจจะเป็นองค์ปู่นะคะ กับแม่ย่าก็ได้ หรือจะเป็นองค์อนันต์กับพระนางอุสาก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นพระศิวะกับพระแม่อุมาก็ได้นะคะ ลักษณะของการที่บูชาเป็นคู่อะพระแม่ลักษมีพระนารายณ์อันนี้ได้หมดเลยนะ เป็นการสวดก็คือจะเป็นการเสริมนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยละ มาดูในเรื่องของการที่จะทำบุญเสริมกันบ้างดีกว่านะคะทำบุญเสริมให้เน้นเกี่ยวกับอะไรคะในเดือนนี้ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าการช่วยเหลือเด็กอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนกำลังดาวที่จะเกื้อหนุนคุณในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณทำแล้วจะเป็นการพลิกเป็นการแก้เป็นการเสริม ให้ใช้ในเรื่องของกำลังนะคะของดาวอาทิตย์คือเลข1แล้วก็ในเรื่องของพระอังคารก็คือเลข3นะคะ จะบริจาคจำนวนกี่ชิ้นหรือว่าจะโอนเงินนะคะ เป็นยอดบริจาคก็คือขอให้มีเลข13นะคะ เข้าไปก็จะยิ่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจต้องการนะจ๊ะ ตำแหน่งสุดท้ายละ โชคลาภไพ่มันหมองหม่นอะคิดว่าจะมีไหมอะมันยากอะนะคะขึ้นมาก็ 50-50 เลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่อนข้างที่จะมีน้อยแต่อะมาดูแต่กันดีกว่า สื่อนำโชคนะคะของคุณนะจะเป็นอะไรอะไปดูเลยจ้ะฟังคลิปนี้แล้วไปดูในเรื่องของแบงค์เลยนะคะ ที่อยู่นะคะในกระเป๋าสตางค์ของเราลองดูนะคะ เลข2ตัวท้ายเลข3ตัวท้ายก็จะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะมาดูกันในส่วนของเลขที่ครูจะให้ ดูซิ เลขอะไร 9317 นะคะ ตามนี้เลย 9317 นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมด อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์ติดตามก็ได้ช่องทางหนึ่งที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า และสุดท้ายค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ